กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับผมความสุขสนุกสนานความบันเทิงความเป็นไทยนะฮะรอคุณผู้ชมอยู่แล้วตอนนี้นะครับน้องอาร์มช่วงนี้ครับ
อีก หนึ่งช่วงที่หลายคนรอคอยเลยครับนี่คือวันละเรื่องวันละเพลงครับเราจะพาคุณผู้ชมฮะมารับฟังบทเพลงสุดไพเราะขับร้องโดยศิลปินรุ่นใหม่ครับ
ครับ อืมเป็นใครไม่ได้ครับวิทยากรท่านนี้ไม่เชิญก็ไม่ได้ด้วยมารออยู่แล้ว
ครับ
ต้องเชิญเลยนะฮะครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสั
ครูสวัสดีครับ
บ
ดีคร
โอ้โหครูสดัใสมากวันนี้
บ
เออนะ
วันนี้ปิ๊งปังเลย
ตามสัญญา
ตามสัญญามาอีก
อืม
ว่าเอาเพลงมาฝาก
แล้ว ต้องบอกเลยว่าเพลงนี้ประกอบละครที่ดังมากของ Workpoint
นางนาคสะใภ้พระโขนง
หนึ่งราตรี
โอ้เพลงนี้เพราะ
มันคือหนึ่งคืนเหรอครูคำว่าราตรีเนี่ย
หนึ่งคืนหนึ่งราตรีจะบอกว่าเพลงนี้ก็คือคนขับร้องเวอร์ชั่นแรกเนี่ยเป็นผู้หญิงร้องนะ
หนึ่งคืนใช่ไหม
อ๋อครับ
น้องอาย
น้องอายเพลงเอก
น้องอายเพลงเอกเสียงเพราะ
เพลงเอก
เสียงเพราะมากเสียงใสนุ่ม
มาก น้องอายเสียงใสปิ้ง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 เลยแต่ว่าครั้งนี้จะบอกว่าเราเปลี่ยนจากผู้หญิงร้องเป็นผู้ชายร้อง
โอ้ครับ
ก็คือใช้น้องทัศน์กิติทัศน์แชมป์เพลงเอกซีซั่นหนึ่งเป็นผู้ร้อง
อ๋อ น้องทัศน์น้องทัศน์
ชายทัศน์ของเรา
ชัยทัศน์ของเรานะครับนี่แหละก็คือหนึ่งราตรี
อืม อืม
ทำไมต้องหนึ่งราตรี
คืนเดียวอ่ะเพราะว่ามันเป็นคืนที่เหมือนกับนางนาคจะไปเกิดแล้ว
เออก็คือ ใช
ตัดสินใจจะไปแล้ว
่คือมันเป็นกลางคืนแล้วมันเกี่ยวข้องกับวิญญาณของนางนาคไง
อ๋อเวลาสำคัญช่วงนั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะฮะ
อืมแสดงว่าวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเวลา
คุยเรื่องเวลาสิราตรีสิ
สมัยก่อนเขามีการเรียกไม่เหมือนสมัยนี้คือเจ็ดนาฬิกา
จริงๆ
อ่า
แปดนาฬิกาใช้
ใช
อืม
ดูเวลาก็คือดูผ่านนาฬิกา
่
ใช
ใช่
ถ้าถ้าย้อนกลับสมัยก่อนอ่ะครูไก่
่
อ่าสมัยก่อนใช่ไหมดูเวลายังไงปกติเวลาเนี่ยเราดูอะไรเป็นสำคัญรู้ไหมน้องอาร์ม
ครับ โหยุคที่ไม่มีนาฬิกาเหรอครูถ้า
เออ
พระอาทิตย์ป่ะ
ผมเดาเออแดดไหมฮะดูแดด
เราอะไร อ่าถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหม
ดูพระอาทิตย์กับดูพระจันทร์
อืม
เห็นไหมก็คือกลางวันกับกลาง
กลางวันกลางคืนล่ะ
เออ
คืนสองอัน
ครูพูดผมนึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะ
เด็กๆเออ
ผู้ใหญ่เข้าไปดูอ่ะเนี่ย เขาดูเงาหลังคา
ใช่
หลังคาเลยตรงนี้แล้วเนี่ยบ่ายแล้ว
บ่ายแล้วแดดบ่าย
อ๋อ
ดูจากหลังคาที่มัน่เงาเออ
ใช ดูจากหลังคา
ผมงงรู้ได้ไงว่ามันบ่ายแล้วนี่ไงหลังคาถึง
<laughs> ก็คือเป็นเวลาแดดก็คืออย่างลืมอย่างนี้สมัยก่อนเนี่ยคนเกิดมาเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญคือพระอาทิตย์กับพระจันทร์
พระจันทร์
ใช่และพระอาทิตย์กับพระจันทร์หนึ่งเราเรียกว่าตะวันใช่ไหมครับ
ครับ
เออก็จะดูเรื่องของวันเวลานี่ไงวันเวลา
อืม อ๋อวันก็คือกลางวันอ๋อ
ใช่ส่วนพระจันทร์เราดูเรื่องเดือน เราเรียกว่าดวงเดือนไง
อ๋อ อ๋อครับหมายถึงว่าคนโบราณเขานับกันกับการโคจรเนี่ยรู้เลยว่านี่คือผ่านไปกี่เดือนอย่างเงี้ยเหรอครู
ใช่ ใช่ครับเขาเรียกเป็นหนึ่งเดือนเราก็เลยเรียกเวลานับสมัยก่อนก็เรียกว่ามีปฏิทินที่เรียกว่าสุริยคติกับ
อ๋อ
จันทรคติอาจจะเคยได้ยิน
จันทรคติอ่า
เหมือนเขาจะชอบชมผู้หญิงว่าสวยมันดวงจันทร์
ใช่วันเพ็ญ
อืมใช่
ก็คือเป็นไงครู
<laughs> สวยมันดวงจันทร์วันเพ็ญคือแสงนวลขาว
อ่าสวยงาม
ทีนี้เมื่อกี้พี่พูดถึงเรื่องไม่มีนาฬิกาใช่ไหม
เออ
ไม่มีเดี๋ยวดูไง
นับ
เออ
ครู
กันยังไงอะครู
รู้ไหมว่านาฬิกาแปลว่าอะไร เออ
ไม่มันเป็นคำไม่ใช่มันคำ
นาฬิ เออน่าน่าคิด
อ่า
ไทยเหรอครูคำไทยไหม
ไม่ใช่คำไทย
ผมผมเข้าใจว่าคำนี้เกิดมาพร้อมกับสิ่งประดิษฐ์ที่มันบอกเวลาว่านาฬิกาเข้าใจว่าอย่างนั้นครู
<laughs> ไม่ใช่
อืม
นาฬิกาแปลว่าไอ้นี่
กะลาเหรอครับครู
กะลา มะพร้าว
โอ้เหรอครับ
อ๋อ
มะพร้าวนาฬิเกเคยได้ยินไหม
นาฬิเกนาฬิกาคำคล้องกันความหมายเดียวกัน
ใช่ก็คือนาฬิกาก็คือแปลว่ากะลามะพร้าวหรือมะพร้าว
ทำไมอะครูแล้วทำไมกะลาไปเกี่ยวกับเวลาได้อะ
อ้าวเพราะสมัยก่อนเนี่ยเขาจะต้องใช้กะลาเนี่ยเพื่อจะหย่อนน้ำลงไปก็วัดชั่วหนึ่งกะลาจมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อคือเจาะร
ใชู่เจาะรูไว้เวลาชนไก่ไงชนไก่
อ๋อ ใช้อ่าชนไก่อ่ากัดปลา
อ่า ใช่เนี่ยแหละนาฬิกาก็คือมาจากนี้มาจากกะลานี่
ครับ หุยนี่ภูมิปัญญา
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับผม
วัดเวลาก็ใช้กะลาก็เลยเรียกนาฬิเกหรือนาฬิกาตามกะลามะพร้าวนี่แหละครับ
คำเรียกต่างๆของแต่ละช่วงเวลาล่ะครู
ใช่ อ่าเราก็จะเรียกไงเราเรียกกลางวันว่าโมง
ครับ
กลางคืนว่า
โมง
ทุ่ม
ทุ่มอ่าทำไมต้องเป็นโมงเป็นทุ่ม
อ๋อโมง
ผมเดาที่เคยได้ยินมันเป็นเสียงเหมือนกับเคาะโมงนะครูโมง
อ่าตบมือให้หน่อยแล้วทำไมเรียกทุ่ม
โมง กลองไหมฮะ
ตุ้ม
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 ตุ้มไหมครู
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมฮะอ๋อ
เขานับตามจำนวนที่ตีเหรอ
อืม
อ่าจำนวนที่ตีครับก็เรียกทุ่มโมง
ครู อืม
โมงนี่ถ้าเกิดเทียบเวลาปัจจุบันคำว่าโมงมันจะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ฮะ ถ้าโบราณเนี่ยเขาจะเรียกว่าตั้งแต่เจ็ด นาฬิกาคือเจ็ดโมงเช้าเนี่ยไปถึงสิบเอ็ด
ครับ อืม
นาฬิกา
ครับ
นี่เรียกว่าโมง
ก็เรียกว่าโมงพอถึงเที่ยงที่เขาก็เรียกว่าเที่ยงวัน
อ๋อ
ครับ
เที่ยงวันปุ๊บโบราณเขาก็ยิงปืนตุ้มตุ้มขึ้นเขาเรียกว่าปืนเที่ยง
อ๋อไกลปืนเที่ยง
อ่าแล้วคนอยู่ใกล้ๆโอ้ยไอ้พวกไกลปืนเที่ยงแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโมงบ่ายแล้วหรือบ่ายโมงบ่ายคืออะไรพระอาทิตย์มันบ่ายลง
อ๋อ เที่ยง
อ๋อบ่ายที่บอกถึง
<laughs> มันเอียง
อ่า
อาการนะฮะ
บ่ายเบียง
อ่า บ่ายลง
ทิศทาง
บ่ายมันเบี่ยงเฉมัน่หันเหไป
ทิศทางลงใช อ่าก็
โอ้ละเอียดมาก
สิบสามนาฬิกาจนถึงสิบเจ็ดนาฬิกาก็จะเป็นบ่ายทีนี้พอถึง
อืม
สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ปุ๊บเราก็เรียกย่ำค่ำ อ่าทำไมต้องย่ำเพราะกลองต้องตีตุ้ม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 ย่ำย่ำย่ำกลองย่ำย่ำค่ำ
อ๋อ อ๋อมาจากจังหวะกลอง
อืมย่ำกลอง
อ่าพอย่ำค่ำต่อไปก็จะเป็นทุ่มแล้ว
เข้าสู่ทุ่มแล้ว
อ่าพอหนึ่งทุ่มแล้วก็เรียกหนึ่งทุ่มไงแต่ถ้าเป็นเวลาปกติก็สิบเก้านาฬิกาหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม
ครับ
ทุ่ม
ครับ
ห้าทุ่มแล้วก็หกทุ่ม
หกทุ่ม
เที่ยงคืนนั่นแหละ
หมดแล้วเที่ยงคืน
เที่ยงคืน บาง
คือเที่ยงคืน
ใช
คนเรียก
่
ครูบางคนเรียกว่าสองยาม
ถูกต้องเพราะว่าวัน
เจอกันสองยามนะ
สองยามเพราะวันหนึ่งมีสี่ยามมันจะเป็นยามหนึ่งก็คือหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยเป็นยามหนึ่ง
ยามหนึ่งเออ
ยามหนึ่งเริ่มจากกลางคืนเหรอครับครู
กลางคืนครับแล้วก็มายามสองยามที่พี่เรียกเนี่ยก็คือ
อ๋อ
เออ
ตั้งแต่สี่ทุ่มห้าทุ่มหกทุ่มก็จะเป็นสอง
ก็คือถึงเที่ยง
สอง
ยามหรือยาม
คืน
ยาม
สองต่อไปก็ยามสามก็คือตีหนึ่งตีสองตีสาม
ยามสาม
ครับ
แล้วก็ไล่กลับมาอีกตีสี่ตีห้าแล้วก็หกโมง
ยามสี่ หกโมง อ๋อแปลว่าคำว่ายามในที่นี้เนี่ยน่าจะหมายถึงช่วงค่ำ
ใช่ ค่ำช่วงค่ำใช่สี่ยาม
ช่วงกลางคืน ครับสองยามอะไรก็ว่าไปเมื่อกี้ครูพูดถึงเรื่องกลางคืนแล้วแล้วตีล่ะครู
ครับ ตีเนี่ยก็คือหลังเที่ยงคืนลงไป
ครับ
ก็ตีหนึ่งถึงตีหกแต่หกโมงเช้าจริงๆเนี่ยบางทีก็เรียกว่าย่ำรุ่ง
อื
เออหรือหัวรุ่ง
ม
เมื่อกี้เมื่อกี้ย่ำค่ำ
ก็ได้ ย่ำค่ำนี่ก็คือย่ำรุ่ง
อันนี้ย่ำรุ่ง
ย่ำรุ่งก็คือ
ใช
เริ่ม่จะเริ่มเข้าสู่วันใหม่แล้ว
เข้าสู่วันใหม่แล้วเพราะบุคคลโบราณเขาตื่นแต่เช้าน้องอามเราก็จะมีคำไวยพจน์ใช่ไหมที่แทน
อ่าคำที่พูดถึงกลางวันกลางคืนต่างๆ
เออกลางวันก็คือภาษาไทยกลางคืนแต่เราใช้คำอะไรบ้างอ่ากลางวันกลางคืนที่นึกขึ้นได้
ครับ คำไวยพจน์ ครับ
คำไวยพจน์
อธิวาราตรี
อ่าทิวาคือกลาง
กลางวัน
อ่ากลางวันราตรีคือ
กลาง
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 คืน
คืน
คืนอ่านิสาล่ะกลางคืนมืดมน
กลางคืนไหมครู อนธการคำว่าคู่กัน
อ่ากลางคืนกลางคืน
มืดมนอนธการ
ทิพากร
พระพระอาทิตย์
กลางวัน
พระอาทิตย์กลางวัน
จริงๆแล้วคำพวกนี้ครับคำไวยพจน์เกี่ยวกับเวลาเนี่ยมาอยู่ในเพลงหรือชื่อเพลงเยอะมากนะครู
ทีนี้
เอาหรือยังฟังเพลงหรือยัง
โอ้โห
อยากฟังแล้วครับครูเพลงเราของเราเนี่ยก็เกี่ยวกับเวลาด้วย
ครับ
ใช่ครับ
อืม
อืมนะฮะหนึ่งราตรีก็บอกช่วงระยะเวลานะฮะว่าเป็นช่วงไหนยังไงนะครับและจะมีเสน่ห์มากๆอย่างที่บอกไปต้นฉบับเป็นน้องอายเสียงผู้หญิงแต่เปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นนี้เสียงของน้องทัศน์กิติทัศน์นะครับแชมป์เพลงเอกซีซั่นหนึ่งของเราฮะจากคอนเสิร์ตเพลงเอกแฟนมีตสองเชิญชมครับ
หากฉันจะขอ พบเธออีกสักครั้ง หากฉันจะหวังได้เจอเธออีกสักที กลัวฉันกลัวว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ตลอดชีวิตฉันคงอ้างว้าง หากฉันจะขอ ขอแค่เวลา เท่านี้ เพียงหนึ่งราตรีขอมองเธอจน รุ่งสาง กลัวฉันกลัวจะจำภาพเธอเลือนลาง แค่เพียงสักครั้ง อยากเจอเธออีกสักครา จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ ขออยู่ข้างเธอในยามที่เธอ นิทรา จะไม่รบกวนขอเพียงแค่ได้ เห็นหน้า ก่อนจะจากลาขอจำภาพเธอ เอาไว้ จะไม่รบกวนในยามที่เธอ หลับฝัน ขออยู่ตรงนั้นก่อนที่ตัวฉัน ต้องไป ไม่อยากรบกวนให้เธอต้องลำบากใจ แล้วฉันจะไป เมื่อสิ้นราตรี จะไม่รบกวนขอเพียงได้อยู่ใกล้เธอ ขออยู่ข้างเธอ ในยามที่เธอ นิทรา จะไม่รบกวนขอเพียงแค่ได้ เห็นหน้า ก่อนจะจากลาขอจำภาพเธอ เอาไว้ จะไม่รบกวนในยามที่เธอ หลับฝัน ขออยู่ตรงนั้นก่อนที่ตัวฉัน ต้องไป ไม่อยากรบกวนให้เธอต้องลำบากใจ แล้วฉันจะไป เมื่อสิ้นราตรี ฉันขออยู่ไกล เพียงหนึ่งราตรี
เพราะจัง เนาะเพราะมาก
เพราะมาก จะบอกว่าน้องทัดร้องนี่ก็จะเพราะแบบโอ้ยชวนฝันน้องอายร้อนก็น้องอาย
ละมุนนะ
หวานหวาน
ร้องเนี่ยในในละครก็จะหวานหวานคือแล้วเศร้า
ก็สื่อสารดี อืม
ครับ
แล้วเศร้านึกถึงหัวอกคนที่กำลังจะจากลากัน
นะ
กินใจมากนะครับ
ครับ อ่ะเช่นเคยครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ถือว่าเต็มเปี่ยมนะทุกครั้งที่ครูไก่นำเพลงมาฝากเนี่ยก็นำเรื่องราวความรู้ดีๆมาฝากกันด้วย
ใช่
โอ้โหครบถ้วนเลยนะครับ
แล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับครูไก่ดรสุรัตน์จงดาครับขอบพระคุณครับคร
ขอบคุณครู
คัรับผมคัรูหมดยังเพลงเนี่ย
บขอบคุณคร บ ยังไม่หมดเราเดี๋ยวเราจะต้องมีคอนเสิร์ตคุณพระช่วยแล้วจะได้เอาเพ้ลงมา
โอ
ไปครับ
เล่าอีก
เหรอ
ไปครับครูยังไงก็ต้องไปครับ
อ้าวติดตามกันได้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับติดตามรายการคุณพระช่วยครับทุกวันอาทิตย์ สิบโมงทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข ยี่สิบสาม นี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ